ทำประกันไว้ ปลอดภัยทุกแห่งหน ภาคสมัครใจ
หลายคนต้องเคยขับรถแล้วชนสุนัขหรือสัตว์กันมาบ้างแล้ว แน่นอนเลย แล้วยังไงประกันคุ้มครองไหมคะ ขับรถชนสัตว์ ประกันคุ้มครองไหม พรบรถยนต์ไม่คุ้มครองนะคะ พรบจะคุ้มครองเฉพาะคนที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เท่านั้น
เช่น คนขับ คนโดยสาร หรือคนเดินถนน แต่จะไม่รวมสัตว์
ส่วนประกันภัยภาคสมัครใจชั้น หนึ่ง สองบวก สามบวก และ สาม ถ้าทำประกันภัยชั้น หนึ่ง ไว้คุ้มครองแน่นอนค่ะ
เพราะถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่รถชนวัตถุหรือสัตว์
บริษัทจะจ่ายค่าซ่อมรถให้ตามจริง หักค่าเสียหายส่วนแรกถ้ามี ตัวอย่างเช่น ชนหมากันชนแตกประกันชั้นหนึ่งจ่ายค่าซ่อมให้แน่นอน แต่ถ้าชนแล้วหมาตายค่าสัตว์นั้นไม่คุ้มครอง เว้นแต่เจ้าของฟ้องเรียกค่าเสียหาย ส่วนชั้น สองบวก สามบวก และชั้น สาม ส่วนใหญ่ ไม่คุ้มครองถ้าไม่มีคู่กรณีเป็นรถยนต์อีกคัน เงื่อนไขของชั้น สองบวก และ สามบวก คือต้องเกิดจากการชนกับรถยนต์ด้วยกันเท่านั้น
หากเจ้าของสัตว์เลี้ยงเรียกร้องค่าเสียหาย บริษัทอาจช่วยคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอก
เฉพาะบางกรณีและบางกรมธรรม์เท่านั้น ต้องดูเงื่อนไขในกรมธรรม์อีกที ถ้าอยากอุ่นใจเวลาขับรถไปทางต่างจังหวัด หรือเสี่ยงเจอสัตว์วิ่งตัดหน้า ประกันชั้นหนึ่งคือทางเลือกที่คุ้มที่สุดค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดจะทำประกันภัยให้นึกถึงเรา InsureFriend Broker เรื่องประกันภัยไว้ใจเพื่อนคนนี้แล้วเจอกันค่ะ
ประกันภัยทำไว้ อุ่นใจทุกดวง ทำไว้ไม่ต้องห่วง อุ่นใจแน่นอน